จากที่ต้องใช้แว่นสามอันก็เหลืออันเดียวอันนี้แหละครับดูได้หมดเลยทุกอย่างชัดในทุกมิติในทุกด้านมันก็ถือว่าคุ้มค่ากับเงินการลงทุน สวัสดีครับผมชื่อนายแพทย์อุทิศพิทักษ์ทองอีกประมาณห้าเดือนก็อายุเจ็ดสิบครับผมเป็นรังสีแพทย์เป็นหมอเอ็กซเรย์นะครับอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพระยองก็งานของผมก็ต้องใช้สายตาเป็นหลักเลยครับผมรู้สึกว่าสายตาผมเปลี่ยนเร็วแว่นตาที่ใช้อยู่เดิมประมาณปีหรือสองปีผมก็รู้สึกว่าใช้ไม่ได้ก็ต้องไปเปลี่ยนแว่นวัดสายตาใหม่ผมก็ยังคงพบว่า progressive ที่ใช้เนี่ยมันมีข้อจำกัดในเรื่องระยะในการมองนะครับอย่างอันที่ผมใช้อยู่เดิมนะครับใช้ขับรถแล้วก็มองไกลงานผมเนี่ยอยู่กับคอมพิวเตอร์ทั้งวันการมองคอมพิวเตอร์นี่รู้สึกว่าไม่ค่อยดีละอ่านหนังสือนี่ติดขัดในที่สุดก็จบลงว่าผมต้องทำแว่นสามอันใช้สำหรับสามอย่างคือใช้มองทั่วไปขับรถมองไกลอันนึงใช้สำหรับทำงานกับคอมพิวเตอร์อันนึงแล้วก็ใช้สำหรับอ่านหนังสืออีกอันนึง ก็ต้องสลับแว่นไปไปมาๆก็ไม่ค่อยสะดวกครับคนหนึ่งบังเอิญเป็นอาจารย์ที่ผมรู้จักแล้วก็แปลกใจว่าอาจารย์ท่านนั้นมาใช้บริการที่นี่เป็นอย่างไรก็เลยลองตัดสินใจลองมาคุยกันดูผมพบว่ามีการตรวจที่เพิ่มเติมไปจากที่ผมคุ้นเคยผมคงบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรบ้างแต่มีความแตกต่างนะครับในเรื่องขั้นตอนในการตรวจวัดเพิ่มมากขึ้นจากที่โรงพยาบาลที่ผมใช้บริการประจำเนี่ยก็มีการวัดน้อยกว่านี้ครับจากที่ต้องใช้แว่นสามอันก็เหลืออันเดียวอันนี้แหละครับดูได้หมดเลยทุกอย่างผมพูดในเชิงการใช้งานดีกว่าว่าหนึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ย มันสะดวกชีวิตผมมากเลยแทนที่ผมต้องพกแว่นสามอันแล้วก็สลับไปสลับมาเนี่ยนะครับ มันก็เหลืออันเดียวสองในสภาพการใช้งานในเลนส์ที่เห็นนี้นะครับผมก็พบว่ามันก็เห็นครบแล้วก็ชัดในทุกมิติในทุกด้านนะครับมันก็ถือว่าคุ้มค่ากับเงินการลงทุนนะครับ